สวัสดีครับ เวลาพูดถึง AI เนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงภาพหุ่นยนต์ที่มาแย่งงานเราใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้เราจะลองมองในอีกมุมหนึ่งกันครับ มุมที่ AI ไม่ใช่คู่แข่ง แต่เป็นพันธมิตรที่จะทำงานเคียงข้างเราแบบจริงจังๆเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ความสัมพันธ์รูปแบบใหม่เนี่ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของพวกเราไปได้ยังไงบ้าง ลองคิดภาพตามกันดูนะครับ จะเป็นยังไงถ้ามี AI คอยเข้าประชุมที่น่าเบื่อแทนเรา หรือจัดการอีเมลทั้งหมดให้เราได้แบบอัตโนมัติ โห ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนกัน คำถามนี้นะครับไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันไกลตัวเลย แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ เอาละครับ ในการพูดคุยกันครั้งนี้เนี่ย เราจะมาสำรวจ 5 บทบาทสำคัญของ AI ในอนาคตกันครับ เริ่มตั้งแต่การเป็นผู้จัดการส่วนตัว เป็นคู่หูในที่ทำงาน ไปจนถึงการเป็นเพื่อนทางอารมณ์เลยนะ และสุดท้ายเราจะมาคุยกันถึงคำถามสำคัญด้านจริยธรรม ที่เราทุกคนต้องช่วยกันตัดสินใจครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย คือภายในทศวรรษหน้านี้แหละครับ ความสัมพันธ์ของเรากับ AI เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปแบบพลิกโฉมเลยนะ จากที่มองว่าเป็นแค่เครื่องมือ มันกำลังจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมของเราจริง ๆ คือคำว่าพันธมิตรที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ มันลึกซึ้งกว่าแค่การเป็นเครื่องมือเยอะเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีนักบินผู้ช่วยที่ไม่ได้แค่รอรับคำสั่ง แต่สามารถคิดไปพร้อม ๆ กับเราได้ คาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่าเราต้องการอะไร เพื่อให้ทุกอย่างมันราบรื่นที่สุด นั่นแหละครับ คือภาพของ AI ในอนาคตที่เรากำลังจะพูดถึงกัน เอาล่ะ มาดูกันที่บทบาทแรกที่น่าจะเห็นภาพชัดๆที่สุดกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการที่ AI จะกลายเป็นเหมือนตัวแทนเสมือนของเราครับ คอยเข้ามาดูแลจัดการเรื่องจุกจิกต่างๆ ในชีวิตประจำวันให้เราครับ เราจะเห็นวิวัฒนาการของมันได้ชัดเจนเลยนะครับ จากปัจจุบันที่เราแค่สั่งงานด้วยเสียงง่ายๆ ใช่ไหมครับ มันก็จะพัฒนาไปสู่การทำงานอัตโนมัติที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ และเป้าหมายสุดท้ายก็คือ การเป็นตัวแทนเสมือนที่สามารถคิดและจัดการแทนเราได้จริง ๆ เลย แล้วไอ้เจ้าตัวแทนเสมือนที่ว่าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง โอ้โห มันก็เหมือนกับเรามีสุดยอดเลขาส่วนตัวเลยครับ คือมันจะคอยสแกนอีเมลสายโทรเข้า ข้อความทั้งหมดให้เรา จัดตารางเวลาให้แบบอัตโนมัติ หรือแม้กระทั่งเข้าประชุมแทนเราไปเลย แล้วค่อยมาสรุปเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญให้เราเป็นคนตัดสินใจคนสุดท้าย คือมันเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงเลยนะ เหมือนเราได้เวลาและพลังสมองของเรากลับคืนมาเต็มๆ แน่นอนครับ เหรียญมันมี 2 ด้านเสมอ ด้านหนึ่งเนี่ยคือประสิทธิภาพที่มันเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลย แต่มันก็มีคำถามที่น่าคิดตามมาเหมือนกันนะว่า การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนจริง ๆ น้อยลงเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อทักษะการเข้าสังคม หรือการทำงานร่วมกับคนอื่นของเราในระยะยาวหรือเปล่า อันนี้น่าคิดครับ โอเคครับ ทีนี้เราลองขยับมาดูในแวดวงการทำงานที่มันจริงจังขึ้นมาอีกหน่อยกันบ้าง ในโลกของการทำงานเนี่ยนะครับ AI จะไม่ได้เข้ามาเพื่อแทนที่เรา แต่จะเข้ามาเป็นคู่หูที่คอยเสริมศักยภาพทำให้มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย คำว่าเสริมศักยภาพเนี่ยนะครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย ภาพมันก็คือ AI จะรับหน้าที่ประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลที่ซับซ้อนไป ส่วนมนุษย์ก็จะนำข้อมูลที่ AI วิเคราะห์มาให้ ไปใช้กับทักษะที่ AI ไม่มี นั่นก็คือ ความคิดสร้างสรรค์ ความเห็นอกเห็นใจ และการตัดสินใจในเชิงจริยธรรมครับ มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก ๆ เลยครับ ก็คือเคสของโรงพยาบาลจักษุ Moorfields ที่เขาร่วมมือกับ DeepMind ของ Google นะครับ คือ AI เนี่ยจะทำหน้าที่สแกนภาพดวงตาเป็นพันๆ ภาพเลย เพื่อวิเคราะห์หาร่องรอยของโรค ในขณะที่แพทย์ก็ยังคงเป็นคนสุดท้ายที่วินิจฉัย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเป็นคนสื่อสารกับคนไข้ด้วยความเข้าอกเข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ทำแทนไม่ได้ นี่เลยครับ คือการทำงานร่วมกันที่สมบูรณ์แบบมาก ๆ และดูตัวเลขนี่สิครับ 94%นี่คืออัตราความแม่นยำของ AI ในการระบุโรคตา ซึ่งมันเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญระดับท็อปของมนุษย์เลยนะครับ นี่มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า AI ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลย และโมเดลการทำงานร่วมกันแบบนี้นะครับไม่ได้มีอยู่แค่วงการแพทย์เท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นในโรงงานอุตสาหกรรม ในห้องเรียน หรือแม้แต่ในแผนกบริการลูกค้า แนวคิดหลักมันยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ก็คือให้ AI จัดการงานซ้ำๆ งานที่ต้องใช้ข้อมูลเยอะๆ ไป เพื่อให้มนุษย์เราเนี่ยมีเวลาไปโฟกัสกับงานที่ต้องใช้ทักษะขั้นสูง และที่สำคัญคือความเห็นอกเห็นใจครับ ทีนี้เราลองมาดูในมิติที่อาจจะส่วนตัวมากๆ และอาจจะเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดนั่นก็คือบทบาทของ AI ในชีวิตด้านอารมณ์ของเราครับคำถามที่น่าสนใจก็คืออัลกอริทึมเนี่ยมันจะเป็นเพื่อนของเราได้จริง ๆ เหรอ เรามาดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันดีกว่าครับ นี่คือ ElliQ เป็น AI Companion ที่ออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย ความพิเศษของมันก็คือ มันไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งนะครับ แต่มันสามารถเชิงรุกได้ คือเป็นฝ่ายเริ่มต้นบทสนทนาก่อน ชวนคุยหรือชวนทำกิจกรรมต่างๆ ได้เองเลย จากข้อมูลตรงนี้จะเห็นเลยครับว่า ElliQ ไม่ใช่แค่อุปกรณ์ที่วางอยู่เฉยๆนะ แต่มันมีส่วนสำคัญมากๆ ในการสร้างปฏิสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการชวนคุย การคอยเตือนเรื่องสุขภาพ หรือแนะนำกิจกรรมต่างๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุ รู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่นๆ และโลกภายนอก และที่สำคัญคือไม่รู้สึกเหงา พูดง่ายๆก็คือ ElliQ ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยครับ แต่เป็นเหมือนตัวกระตุ้นให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ขึ้นมา และตรงนี้แหละครับคือประเด็นที่มันซับซ้อนมากๆ ด้านหนึ่งเนี่ย AI อาจจะเป็นทางออกที่ทรงพลังสุดๆสำหรับปัญหาความเหงาในสังคมผู้สูงอายุใช่ไหมครับ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีความเสี่ยงที่เรากำลังจะสร้างยาแก้เหงาที่อาจจะทำให้เราค่อยๆ ลืมวิธีสร้างความสัมพันธ์กับมนุษย์จริง ๆ ด้วยกันเองไปหรือเปล่า นี่คือทางสองแพร่งที่ต้องคิดให้ดีเลยครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้าย ซึ่งผมคิดว่าสำคัญที่สุดแล้ว ในเมื่อ AI กำลังจะเข้ามามีบทบาทในทุกมิติของชีวิตเราขนาดนี้คำถามก็คือ เราจะสร้างสมดุลและวางกรอบทางจริยธรรมให้กับความสัมพันธ์รูปแบบใหม่นี้กันยังไงดี เราจะเห็นเลยว่าการตัดสินใจที่ AI จะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยเนี่ยมันมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ จากทุกวันนี้ที่มันอาจจะแค่แนะนำสินค้าหรือบอกเส้นทางให้เราเนี่ย ในอนาคตอันใกล้ มันจะขยับไปสู่การให้คำปรึกษาเรื่องการลงทุน และภายในปี 2035 เนี่ย มันอาจจะไปถึงขั้นแนะนำแนวทางการรักษาพยาบาลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายได้เลย ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดและเป็นเหมือนเส้นที่เราต้องขีดไว้ให้ชัดเจนเลยก็คือ ไม่ว่า AI จะวิเคราะห์ข้อมูลมาดีแค่ไหน หรือให้คำแนะนำที่ฉลาดขนาดไหนก็ตาม คนที่ต้องเคาะหรือตัดสินใจเป็นคนสุดท้าย โดยใช้ดุลยพินิจและกรอบทางจริยธรรมเนี่ยจะต้องเป็นมนุษย์เสมอครับ และนี่คือสิ่งที่เราในฐานะมนุษย์ต้องเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความเห็นอกเห็นใจ ความคิดสร้างสรรค์ หรือการเชื่อมต่อทางสังคม คุณค่าเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราต้องปกป้องไว้นะครับ แต่มันคือคุณค่าที่สำคัญที่สุด ที่เราจะนำมาใช้ในการเป็นพันธมิตรกับ AI สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญ ให้เราทุกคนได้กลับไปลองขบคิดกันดูนะครับ ในขณะที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ AI จะกลายเป็นทั้งผู้ช่วย เพื่อนร่วมงาน และอาจจะเป็นเพื่อนคู่คิดของเรา เราจะร่วมกันออกแบบอนาคตนี้ยังไงดี ที่จะทำให้เทคโนโลยีเข้ามาเสริมสร้างชีวิตเรา โดยที่ไม่เผลอไปพรากสิ่งที่มีค่าที่สุดของความเป็นมนุษย์ไปจากเรา